วิ่งดินเทเสร็จเรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวไปดูผลงานกัน ภารกิจช่วยพี่โม่เปี่ยมสุข ติดโลม เข้ามาถึงแล้วครับ โกไอ จุดนี้ก็จะมีป่าจ้อแล้วครับนู่น สองหนึ่งห้าสี่ อยู่ฝั่งโน้นแล้วก็มีอีกคันนะครับเป็น อ่าเจ้าแคท สามสองศูนย์ ดี สองครับของทีมงานเปี่ยมสุขที่เข้ามา สมทบเพิ่มเติมในช่วงที่ กำลังวิ่งดินอยู่ นี่ครับ ก็สรุปบรรยากาศตอนนี้ รถขุดนะครับทีมกู้ภัยเนี่ยสามคัน เป็น ซันนี่ เอส วาย สองร้อย ซี คันหนึ่งนะครับโกไอคันนี้ แล้วก็ป๋าเจาะ สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี แล้วก็ ทีมงานของทีมงานเปี่ยมสุขเอง นะครับแคท สามสองศูนย์ ดี สอง ทั้งเท่าแก่ เปี่ยมสุขแล้วก็เท่าแก่ฟ้าบันดาลครับอยู่นี่หมดเลย เนี่ยครับดินที่เอามาเท จะได้พื้นที่ ฐานยืนปฏิบัติการแบบ มาตรฐาน แล้วก็ปูไปด้านข้างครับทั้งสองฝั่ง ฝั่งของพี่แคทยืนแล้วก็ฝั่งของป่าเจาะยืน เนี่ยดินที่เราบรรทุกมา ก็สามารถเดินเข้าไปได้ คนละฝั่งแล้วก็ ขุดด้านข้างออกได้ ขุดดินที่โอบท่วมอยู่ออก เริ่มจากด้านท้ายครับ ท่ามกลางสภาพอากาศร้อนๆก็ขอให้ภารกิจนี้ สำเร็จโดยเร็วครับ เนี่ยสามคันช่วยกันคนละไม้ละมือ ไปครับส่งคนขับลงไปแล้ว ป่าเจาะบอกให้สตาร์ทรถ สตาร์ทติด โอเค ทำงานได้ครับ ขุดเปิดหน้าแท็ก เดี๋ยวก็จะมีการเอาไม้ ยัด แล้วก็ดึงละครับ ขึ้นไม่ขึ้นก็ลุ้นกัน